นี่มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ธรรมะอัศจรรย์อย่างนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นของมันเองหนู ดูเดี๋ยวมีจิตเอาเมตตาเกิดขึ้นมาจากไหนไม่รู้จิตเมตตาตัวนี้มันเป็นธรรมมันก็บอกว่าเนี่ย มาร มันซ่อนเงื่อน อยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส ถ้าไม่ปฏิบัติจะรู้ไหมเนี่ย แค่นี้หนูร้องน้ำตาท่วมไปเลยนึกถึงคุณแม่นารี แล้ว แล้วก็ร้องร้องอย่างนี้แล้วก็หนูว่าทำไมเราต้องเป็นกรรมอย่างนี้ทำไมเราต้องไม่รู้เรื่องอย่างนี้ ทำไมต้องเป็นกรรมทำไมต้องไม่รู้หนูก็พูดอย่างนี้แล้วก็พูดอีกกรรม กรรมมุนาวติโลโกสัตว์โลกไปตามกรรม กรรมจำแนกสัตว์จำแนกบุคคล กรรมมันละเอียดมากนะพูดอย่างนี้กรรมละเอียดมาก แล้วก็ปุ๊บหายไปไม่มีเลยทีนี้ มันไม่ไม่รู้แล้วถามอะไรก็ไม่รู้แล้วแล้วก็หนูก็เดินจงกรมอีกเอาอสุภะตั้งอีก อสุภะร่างกายเน่าเปื่อยให้สมสู่กันอีก มีเสียงอีกมาแรง ปุ๊บอีกดังว่าต่อไป รู้ทันความคิดอย่างนี้มันตวาดหนูไหม หนูจะถามคุณแม่ว่านี่มันเป็นของจริงไหมจริงแล้วมีลมพัดด้วยนะตอนที่หนูเกิดธรรมะลมพัดเหมือนว่าเทวดา ไปหมดเลย มันสะเทือนหมดเลยคุณแม่หนูรู้ เนี่ยหนูจะมาเล่าแม่อย่างนี้แหละ
อ่า สรุปแล้ว ทำขั้น ดับกามราคะ แล้วก็ตั้งภาพ ตั้งภาพแล้วกำหนดไปตามความเป็นจริง แล้วก็ทำแล้วทำอีก ทำแล้วทำอีกทำซ้ำซากๆ ตามที่เล่ามา จนกระทั่ง มันมัน ไอเรายังไม่ทันจะกำหนดให้มันเป็นค่อยๆเป็นค่อยไปตามธรรมชาติล่าสุดมันพรึบไปเลยตามที่แม่ฟัง ใช่ไหมคะแม่ฟังผิดไหม
ค่ะมันปุ๊บไปเลย
เออพรึบไปเลยนี่มันมันเป็นเอาหนูเล่าต่อก็ได้ค่ะพูดต่อก็ได้จ้ะ
พอ พอหนูหนูนั่งกำหนดว่าเออเนี่ยภาพมันเน่าเปื่อยสลาย แต่มัน แล้วก็มีกระดูกก็ร่วงลงลงมาทับแล้วกระดูกก็แห้งแห้งแห้งกำหนดอีกพอกำหนดก็มัน ผง กำหนดมันปอดแตกผงแล้วก็มันเป็นฝุ่นพอเป็นฝุ่นพอลมพัดวูบเนื้อ พอไปหายไปมันว่างเปล่า ลงอนัตนี่อนัตตามันว่างหมดเลยมันลงหนังปุ๊บเหมือนว่าเราถือของมาหนักเอาไหม ถือของหนักเต็มที่แล้วแล้วก็ทิ้งลงปุ๊บอย่างนั้นเลยหนูอ้าปากค้างร้องโฮเลยนี่ มันอัศจรรย์เกิดไม่รู้ตัวเลยมันเห็นภาพอะไรมันเป็นว่าเหมือนเราจิตเราอะจิตมันใสแล้วก็มันเป็น เมตตาคนที่ไม่รู้ตรงนี้นั่นแหละก็บอกกันว่าให้มารมันซ่อนเงื่อนอยู่ในนี้ที่หนูเล่าแม่เมื่อกี้นั่นแหละ มันซ่อนเงื่อนแล้วก็มันไม่ได้บอกว่ารูปเสียงกลิ่นรสเป็นยังไงแล้วก็หนูว่าทำไมคนเราถึงเป็นกรรมถึงไม่รู้ยังไม่รู้แล้วมาพูดเรื่องกรรมแต่ดิ พูดเรื่องกรรมแต่ก็ให้ดูกรรมอีกหนูว่าไม่อยากจะพูดมากกรรมมันคนอื่นเขาไม่รู้เราไปเห็นของที่เรา คนไม่รู้จะพูดไปก็มันไม่อยากพูดตรงนี้เห็นกรรมหมดเลย หนูถามกรรมว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาบอกหมดเลยกรรมบางนั้นอย่างนั้นอ๋อกรรมมันละเอียดกรรมดินทาว่าร้ายใส่คนนั้นคนนี้ รับหมดเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหนูขอกราบลงแทบ ทางกลมเลยว่าหนูต่อไปจะไม่พูดเรื่องใครอีกแล้ว มันเป็นกรรมละเอียดกว่านี้ หนูร้องอีกตอนนี้ไม่น่าว่าเป็นต่อไปก็ว่าสั่งหนูว่าต่อไปไม่ต้องพูดอะไรแล้ว หยุดแล้วไม่พูด รับได้ไหมไม่พูดกับเรื่องอื่นอ่ะ ไม่พูดเรื่องใครไม่พูดให้เขาใส่ร้ายเขาไม่เจ็บให้เขาเจ็บใจอย่าไปพูดนิดขนก็ไม่ต้องพูดนิดเดียวเลยไม่ต้องพูดแล้วก็ให้กินข้าวอ่ะมื้อเดียวอย่ากินกระจุกกระจิกแล้วไม่ต้องทำให้รับปากกับเขาไว้อย่างนี้ตลอดชีวิต หนูก็สาบานหนูจะจะบวชตลอดชีวิตเมื่อหนูได้ธรรมะกันนี้แล้ว ที่หนูว่าทุกอย่างมันเป็นว่างเปล่ามันเอาอะไรไม่ได้เลยมันเป็นอนัตตาอย่างเดียวมันไม่มันว่างหมดเลย นี่แต่เสียงร้องอย่างเนี้ยนึกถึงบนแม่ มันเป็นของมันเองแม่หนูไม่เป็นคนใจแข็งนะปกติแต่มันร้องเองอองหมอบทางดังกลมหนูร้องตลอดเลย ผมไม่ได้ถามธรรมะอะไรมากมายคนไหม นี่ค่ะแค่นี้ค่ะ
สาธุจ้า เออก็ตอนนั้นแม่ก็ทวนถูกแล้วนี่เนาะ ว่าแม่เพราะแม่แค่แม่ขอทวนก็เพราะว่าแม่ ต้องขอ อะไรอะชัดน่ะนะเพราะว่าเออมันไม่ใช่งานธรรมดาจ้ะ เพราะงานขั้นนี้ มัน มันเหลืออีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองอะตามหลักของการปฏิบัตินะจ๊ะ แม่โมทนาบุญกับหนูนะ ถ้าเพราะว่าหนูไม่ได้ ตอนที่มันเกิดน่ะหนูไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเกิดหนูมีแต่หน้าที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะจ๊ะ แม่ก็แม่ก็ทำแบบนั้นแม่ก็เลยว่าแม่เลยต้องฟังว่า มันใช่ไหมนะจ๊ะแม่ก็ไม่ได้เคยคาดหมายว่าจะต้อง เอ่อ อะไรจะเกิดรู้แต่ว่าท่านให้ทำก็คือทำนะทีนี้อาการมันเกิด ของหนูมันเกิดแบบนั้นก็เข้าสู่ อนัตตาเพราะนั้นเราปฏิบัติตามราคะถึงขั้นอนัตตา เพราะว่าคำว่าอนัตตามันก็สิ้นสุดเพราะว่า กามมันก็สิ้นสุดลงด้วยได้ได้ด้วยจิตเรานะฮะเพราะจิตเราจะไม่ไม่ยินดีกับกามราคะอีก พอเรานี่แหละท่านบอกว่าฆ่าฆ่าฆ่าที่จิตฆ่าที่ใจนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าร่างกายมันยังมีมันยังมีธาตุธรรมชาติอยู่ดินน้ำลมไฟแล้วก็มีธรรมชาติที่มันเป็นเครื่อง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 มือของของอวิชชาเครื่องมือของของของขันธ์ห้าเครื่องมือของธรรมชาติคือว่าจิตมันมาอาศัย อาศัยธรรมชาติอยู่ทีนี้ มันมีต่อมมีฮอร์โมนมี อาการปวดขี้ปวดเยี่ยวเหมือนทุกทุกอย่างยังมีอยู่ทีนี้มันจะมีอยู่แต่ว่ามันจะไม่มีพิษค่ะมันจะมีอยู่ท่านพ่อแม่อาจารย์ท่านบอกมันมันจะมีนะคะอย่าตกใจเออมันทีมันจะมาทางฝันละทีนี้ มันจะมาทางฝันมันเล่นงานเราทางตรงไม่ได้มันจะมาทางนิมิต หนูจะเจอทางนิมิตนะทีนี้ขั้นต่อไปทีนี้แม่จะบอกขั้นต่อไปเพราะว่าแม่ก็เชื่อใจแล้วว่าหนู หมูดับไปทางจิตได้แต่เหลือเหลือทางกาย ทางกายมันก็ไม่วายที่มันจะเล่นเราต่อทีนี้แม่ก็ให้งานต่อไป แม่รวบรัดตัดตอนพอเข้าใจไหม ว่ามันเราจะมีงานต่อไป ถ้าอาการของกายเกิด ก็ก็ก็สกัดลงสกัดลงให้ถึงให้ถึงว่าเออให้มันหยุดลงนะคะสกัดได้มันมันมีกำลังแล้ว เออมันมันเราไม่ตามใจมันแค่อย่างนึงมันก็คือจบแต่มันจะมาทางฝันที่แม่บอกล่ะค่ะ มันจะมาทางฝันเพราะแม่เคยเจอ มันก็จะมาทางฝันมากับสามีเรานี่แหละจ้ะมันหลอน มันมันมันเราเผลอมันก็มามันก็จะไปบรรลุทางนี้อยู่ทางฝันอีกทีนึงมันจะมีแม่เลยบอกหนูล่วงหน้าแต่ว่าแม่น่ะไม่มีใครบอกไม่ล่วงหน้าแต่แม่จะบอกหนูล่วงหน้าหนูอาการเกิดขึ้นหนูต้องรีบลุกขึ้นนั่ง ถ้าหนูนอนอยู่หลับอยู่ฝันอยู่หนูต้องรีบลุกขึ้นนั่งอย่าให้มันถึงเหมือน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 พูดอะไรเดีย เหมือนนั่นแหละเหมือนบรรลุนั่นแหละค่ะเหมือนสำเร็จนั่นแหละจ้ะมันจะเล่นทางนั้นเราอีกนะลุกขึ้นนั่งเลยนะลูกจ้ะ มันจะฝันแต่นี้มันจะมาทางฝันบางทีเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยซ้ำบางทีเป็นเป็นคุณแม่เลยค่ะคุณแม่ที่สอนธรรมะนี่ค่ะเราก็เกรงใจว่าคุณแม่เนี่ยคุณนึกว่าคุณแม่เป็นบุรุษ เอ้ยคุณเป็นสตรีแต่ไหนคุณแม่เป็นบุรุษหรอเหรอเนี่ยเราก็เกรงใจอ่ะเกรงใจท่านจะมาบริโภคเราพอเราพอเราตามใจเราก็ถ้าทำช่วยเรา ช่วยเตือนช่วยเตือนให้ให้ตื่น จ้ะ อันนี้แม่ถือว่าแม่เดินมาก่อนแม่จะบอกให้ลูกรู้ไว้มีอย่างน้อยก็รู้ไว้ผู้ร้ายมันเป็นแบบไหน มันจะมีอีกมากมากมายเลยไม่ใช่ว่าขาดสะบั้นเดี๋ยวจะบอกว่าในเมื่อมันตัดสินแล้วถ้ามันยังมีมีสิเพราะร่างกายเรายังกินข้าวกินน้ำกินขนมนมเนยอยู่เพราะต่อมตัวนี้มันไม่ได้ไปไหนเนี่ยต่อมตัวนี้มันยังอยู่นี่ มันก็ถือว่าทำตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดาทำตรงนี้ถึงได้ตายไปแล้วไปสู่สาวาสเราไม่ต้องมาเกิดแล้วพ้นการเกิดเลยถึงเราทำอรหัตตมรรคอรหัตผลไม่สำเร็จเราก็ไปสู่ทาวาสห้าชั้นอยู่แล้วไปเดินต่อที่นั่นอยู่แล้วถ้าร่างกายเราเสียหายก่อนที่เราจะ ได้ถึงพระผู้หลุดพ้นนะผู้สะอาดนะ เราไปสุทาวาสเลยเราไม่ต้องไปไหนจริงๆไปต่อไปนู่นเลยก็ยังปลอดภัยแต่ถ้าวาสนาเราพอเราแข็งแรงเราเข้มแข็งเราสู้ตลอดเราไม่หันเข้าสู่ทางโลกแล้วเราไม่มีภาระแล้วเราไม่คุกคีตีโมงกับเพื่อนร่วมโลกแล้วเราไม่คุกคีกับหมู่คณะแล้วเรามุ่งหน้ามุ่งตาอยู่กับสภาวะจิตที่เหลือนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยให้ได้มันอยู่ใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันถึงจะเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้เองก็ยังยังไม่ได้มันยังมันยังมันยัง เล่ห์เหลี่ยมอยู่ มันตัดเราทางจิตใจได้แต่มันยังตัดมันยังเอาทางกายมาเล่นเราหนูจะฟังคำนี้เข้าใจไหมคิดว่าเข้าใจเพราะว่าปฏิบัติมาถึงตรงนี้มันจะเล่นทางกายทีนี้ทางใจมันรู้แล้วว่าเราไม่ยินดีแล้วเรารู้ทันแล้วสติปัญญาเรารู้ทันใจใจเราจะไม่เสวยเด็ดขาดแต่หนูรู้ไหมจิตน่ะจิตจิตที่ที่มันเคยชินกับมันเคยมาหลายภพหลายชาติจนนับไม่ได้เนี่ย ท่านจึงได้ห้ามเราดูสัตว์สัตว์ที่มันบริโภคกันห้ามดูการบริโภคห้ามดูท่าท่าทางอะไรพวกนี้ค่ะ ที่ณณปัจจุบันนี้โลกเขายังทำท่าทางมันสมเพศเวทนาไหมเเด็กเล็กเด็กน้อยมันก็เต้นแต่มันก็ต้องส่ายสะโพกแม่ต้องบอกมึงถูกกูสมเพศพวกมึงเหลือเกินนะลูกหลานเอ้ยพวกมึงไม่ไม่มีผิดหรอกพวกมึงไม่ไม่ผิดหรอกแต่ว่าโอ้กิเลสมันแรงเหลือเกินมึงมึงฝึกกันตั้งพอโผล่มามึงก็ฝึกเลยนะมึงเต้นท่าดอกแรกแรกอีโตดเธอทันทีเลยนะไอเอวทันทีนะเออโคตรพ่อโคตรแม่ กิเลสทำกาม กามราคะเนี่ยมึงมึงเก่งเหลือเกินนะโอ้ถ้าเต้นท่านี้โอ้โห คลิปออกไปเป็นร้อยคลิปพันคลิปแสนคลิปล้านคลิปคลิปคลิปอะคลิปอะวิวอะเออวิวอะนั่นแหละแม่ก็เลยบอกมันทีนี้อันนี้ย้อนมาเรื่องของเราแล้วก็ฟังเฉยๆว่าเขาทั้งหลายทั้งปวงน่ะ คือจิตมันพาทำ มันมันพาทำท่านี้มันเดี๋ยวนี้มันยิ่งแรงมันทำทำไม นั่นแหละ แม่อ๋อแม่กำลังพูดว่า อ่ามันโอ้ท่านพูดเหมือนว่ามันสิ้นก็จริงแต่มันเหลือเนี่ยมันเหลือเหมือนหางจิ้งจกขาด แม่ฟังพ่อแม่จันเทศแบบนี้หางจิ้งจกขาดออกจากตัวแต่ทำไมหางจิ้งจกยังดิ้นได้อยู่เลย คำเดียวนี่แหละไปพิจารณาแม่ก็เลยรู้ความจริงแม่ก็ค้นหาอย่างนี้แหละแม่ก็ถ่ายทอดฝากหนูไว้นี่แหละจ้ะว่ามันจะมีอยู่ก็อย่าคิดว่าเอาทำไมไม่สิ้นนะมันมีเหมือนหางจิ้งจก ขาดจากตัวดิ้นได้หางจิ้งจกยังดิ้นได้แต่ไม่มีไม่มีทางหรอกที่มึงจะได้บริโภคมันขาดจากตัวกูแล้วนั่นแหละค่ะท่านถึงเปรียบเทียบเหมือนหางจิ้งจกขาดออกจากออกจากออกจากตัวมันออกจากหางมันมันจะมีจะมีเรื่อยๆล่ะค่ะอย่างแม่ก็ให้วิธีแล้วนะ มันจะหลอนมาไปไหนมันจะให้เราเผลอนะเผลอเมื่อไหร่เป็นเลยจ้ะเออ ก็แต่ก็ต้อง แต่ก็จะเพิ่งเปลี่ยนงานก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับ ทวนอะทวนอะทบทวนอีกทีให้ให้ให้มัน ให้มัน อะไรอะ ขาด ยาเชื้อให้มันแห้งมากๆแห้งหืดสนิททั้งร่างกายทีนี้ต่อไปเนี่ยเราถึงต้องกินอาหาร ถ้าอันไหนที่จะบำรุงร่างกาย เราก็ที่มันจะก็นมเนยนี่แหละอย่ากินอืมมันจะบำรุงกายให้มีต่อมตัวนี้สร้างมาอีก นี่แหละที่เรามาถึงตรงนี้เรากินอาหารที่ที่เกี่ยวกับเอ่อนี่แหละน้ำพริกผักเนี่ยค่ะที่มันไม่มีไม่มีเนื้อนมไข่นี่แหละลูกจ้ะอย่างเราก็ไม่ได้ขาดโปรตีนหรอกจิตเรามีพลังแล้วอาหารก็เป็นแค่ยังชีวิตให้มีลมหายใจเท่านั้นเองเราไม่ยินดีกับอาหารขนมนมเนยที่ที่มันมีเนยอ่ะลูกที่มีไข่น่ะ ที่มีโปรตีนเอ่อนมเนยแหละแม่ก็รู้แต่นมเนยเนาะเนื้อนมไข่ อ่ะ นี่แหละข้าวแจ่วผักลวกอย่างเงี้ยลูก ดูแลมันไปเนื้อสัตว์ก็ ก็นิดหน่อยพวกเนื้อปลาที่มันไม่มีมันไม่ไม่มีเร่งต่อมฮอร์โมนเนี่ย ต่อไปต้องต้องเอาแบบนั้นช่วยไงช่วยให้ร่างกายมันหืดหืดแห้งไปด้วยแต่ใจมันตัดแล้วถ้าเป็นตามที่เล่า นี่แหละค่ะแม่ก็โมทนาบุญ ว่าพ่อแม่เห็นแบบนั้นแม่หนูเล่ามาโดยที่แม่ยังไม่ได้เคยบอกเรื่องนี้กับหนูมีมีแต่แม่มีแต่บอกวิธีแต่ว่าเวลาตัดสินแม่ไม่ได้บอกหนูนี่แต่หนูเล่าให้แม่ฟังแม่ก็เลยอ่ามันเป็นแบบนี้เหรอก็ก็ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะต่อไปก็ มันจะมีการอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันคือดูอยู่ดูแลความคิดความปรุงนี่แหละค่ะดูแลเอ่อ ขั้นขั้นไหวอ่ะไอ้อมระมันจะไหวอ่ะกามราคะมันจะไหวอ่ะมันจะมันจะเป็นหางจิ้งจกดิ้นอ่ะ จ้ะเราดิ้นมาก็รู้ทันดิ้นมาก็รู้ทันมึงอย่าหวังเลย กูอ่ะ อ่าเข้าใจแล้วอ่ะ แล้วต่อไปมันก็จะ เอ่อ รังเกียจมากๆเลยอ่ะขอโทษนะ ยังเมืองยังหันหลังไปว่าโหกูกูทำไปได้ยังไงวะกูกูเป็นไปได้ยังไงวะไอ้ที่ที่ผ่านมาเฮ้ย แต่ก็ไม่ไม่เป็นไร บอนึกนึกเอาเอาสาธุเอาสมเด็จพ่อมามันมันเลยหายน้อยใจตัว สมเด็จพ่อก็เสียรู้ไม่ใช่ไม่เสียรู้เสียแล้วสิบสามปีอ่ะเอออายุสิบหกถึงอายุ ยี่สิบเก้าอ่ะอายุยี่สิบเก้าถึงออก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 หาโมกขธรรมอ่ะก็สิบสามปีอ่ะเออสมเด็จพ่อก็ยังก็ยังพลาดท่าแล้วมึงพลาดท่ามึงไม่ต้องเสียใจ แม่เอานี่มาปลอบใจตัวเองนะ สดเจ็บเลยเอาศพเอาพ่อเลยพ่อยืมหน่อยนะพ่อนะ เออมันเนี่ยพ่อพ่อไม่อยากเรียกธรรมดาอยากเรียกพ่อ ว่าแล้วพ่อพ่อพ่ออะไรไม่รู้ไม่รู้ล่ะเรียกไม่เรียกอื่นไม่สะใจจ้ะ พ่อที่ให้กำเนิดธาตุธาตุขันธ์แม่ให้กำเนิดธาตุขันธ์ก็ก็โอ้โหสุดยอดที่จะเราที่จะแทนคุณนี่แหละเราแทนคุณแล้วลูกแทนคุณแล้วยิ่งเราไปไปไกลยิ่งเรายิ่งเจริญยิ่งเรายิ่งเดินหน้านี่แหละแทนคุณพ่อแม่ที่ให้ก้อนธาตุค่ะ ท่านอยู่ภพไหนภูมิไหนท่านก็จะสูงขึ้นท่านอยู่ฐานะไหนท่านก็จะขยับขึ้นโดยที่บารมีลูก ส่งให้เพราะเราส่งให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนี่ยเราก็ขอให้แทนคุณก้อนธาตุก้อนธาตุของชาตินี้ พ่อแม่ให้มา ท่านอยู่ภพในภูมิไหนอยู่ภพแห่งภพของมนุษย์ภูมิแห่งวิญญาณภพแห่งวิญญาณก็ให้ให้ได้รับนี่ค่ะแล้วขอให้ท่านอ่ะ อานิสงส์เนี่ยให้ท่านได้รู้ธรรมเห็นธรรม ให้ท่านได้เข้าถึงพระแก่นแท้พระธรรมด้วยบารมีท่านให้ก้อนธาตุเรามาขอพระพุทธศาสนาเมตตาบิดามารดาลูกอ่ะที่ให้ ที่ให้ก้อนธาตุลูกมาแล้วลูกได้มาอาศัยได้ปฏิบัติก้อนธาตุนี้มาถึงตรงนี้ เราให้พ่อให้แม่อยู่แล้วค่ะ แต่ที่ว่าพ่อพ่อของธรรมนี่ก็คือพระพุทธองค์เราอยู่แล้ว นี่แหละเวลานี้หนูต้องอยู่กับกับปัจจุบันได้แล้วอยู่กับจิตได้แล้วนี่แหละที่เขาเรียกว่าสอนให้อยู่กับจิตสำนักสำนักไหนให้ดูจิตดูจิตให้เฝ้าจิตอยู่กับจิตทุกอย่างก็จะจบลงด้วยจิตเพราะว่า ความคิดความปรุงมันอยู่ที่จิตอะไรๆอยู่ที่จิตนี่เขามาสอนกันตรงนี้แต่แม่ขอไว้ว่าอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำให้มันทำดับภาพ พิจารณาเรื่องธาตุสี่ดินน้ำลมไฟให้มันให้มันตัดให้มันตัดสินให้มันวางก่อนให้เราวางอุปทานก่อนเราก็รู้ด้วยตัวของเราเองว่ามันวางหรือไม่วางเออแล้วก็ให้มันมาวางขันธ์ห้าก่อนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้มันมาวางก่อนยายแม่จะขอแบบนี้นะเสร็จแล้วก็มาทำแล้วก็แม่จะขอรอให้มันวางเอ่อกามราคะก่อนให้ทำทำเรื่องกามราคะก่อนให้มันวางก่อนค่อยอยู่กับจิต เพราะนั้นการอยู่กับจิตแม่ไม่เถียง ท่านที่สอนกันทั้งโลกสอนกันอยู่ปัจจุบันนี้สอนอยู่ สืบมาจนทุกวันวันนี้ สอนให้ดูจิตดูจิตเฝ้าจิตเฝ้าจิต ตัดสินลงที่จิตอะไรมันก็จบที่จิตไม่ต้องไปยุ่งกับอะไรเลยมันใช่แต่แม่ขอขอไว้ขอให้เสร็จจาก ธาตุสี่ดินน้ำไฟเสร็จจาก ขันธ์ห้าเสร็จจากกามราคะร้อยแล้วค่อยมาอยู่กับนามธรรมก็อยู่กับจิตอนัตตาจิตคืออนัตตา จิตคือตัว เชื้อของการเกิดจิตคือแหล่งแห่งแห่งแห่ง ธรรมทายาทแหล่งที่จะพาโลกบุญเวียนอยู่ในโลกนี้ไม่มีที่สุดจิตกับใจนั่นแหละแต่เวลาพูดแม่ขอพูดจิตคำเดียวก่อนนะที่จริงก็จิตกับใจนั่นแหละจิตกับใจนี่แหละที่มันเป็นตัวต้นเหตุทีนี้เรา มันมาถึงตรงนี้แล้วมันมันหลุดหลุดไปด้วยกันเพราะถ้าใจวางอุปทาน ด้วยการเดินปัญญาที่เราทำอยู่มันเราเดินปัญญานี่เราตั้งสติเดินปัญญานี่แล้ว ทั้งทั้งจิตทั้งใจมันก็ยอมรับด้วยเหตุด้วยผลด้วยสถานการณ์ด้วยภาพอ่ะที่เราตั้งภาพอ่ะเราตั้ง ตั้ง อะไรอ่ะ ตั้งเหตุตั้งผลแล้วกำหนดภาพให้มันเห็นซ้ำๆซากๆจนมันตัดสินใจอ่ะมันตัดสินใจมันก็เลยสองคนมันอ่ะมันเลยเสื่อมเชื่อมเชื่อมกันอ่ะ ใจวางจิตก็จิตก็ว่างอ่ะใจวางจิตว่างใจวางจิตว่างนี่แหละโลกนี่แหละถ้าว่าจิตให้จิตว่าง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 อะไรเกิดขึ้นว่างว่างมันจะวางได้ไงถ้าไม่ผ่านสามฐานนั้นมาก่อนนะ เออแม่ก็ได้แต่กูจะบอกใครกูจะไปฝากใครวะ เขาก็สอนกันว่าว่างที่จิตว่างที่จิตจัดตามที่จิตไม่ต้องไม่ไล่คิดใดคิดดีก็ดับคิดชั่วก็ดับคิดไม่ดีก็ดับคอยดับคอยดับคอยดับนี่แหละแม่ก็คงจะไปบอกใครอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันมันมีกำลังสู้กับมันหรอกจิตมันมันช่วยเหลือตัวเองมันไม่ได้มันยังคอยช่วยเหลือจากปฏิปัญญาอยู่เลย นั่นแหละแม่โมทนาบุญที่หนูทำมาเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว หนูก็ส่งงานมาหาแม่แล้ว เออแต่เมื่อแม่จะไปจากโลกนี้แม่ก็ ก็ไม่ห่วง เออถ่ายทอดมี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 ผู้ แบบบ้าระห่ำเหมือนแม่ แต่เราบ้าในทางที่ดีเราไม่ได้บ้าเพื่อ เพื่อเสียหายบ้าเพื่อพ้นทุกข์ใครจะว่าอะไรก็ช่างเถอะจ้ะไม่ไม่สนจ้ะ มันเป็น มันก็อยู่ด้วยความเห็นใครก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้รังเกียจ ก็บอกแม่เคยบอกว่าว่าใครฆ่ากันแม่ก็ไม่รังเกียจใครเลวทรามแม่ก็ไม่รังเกียจใคร ทรยศ อ่าสถานที่อยู่อาศัยแม่ก็ไม่รังเกียจ ไม่ได้พูดแต่ปากใจก็ไม่รังเกียจ เพราะรู้ความจริงอยู่ มันเป็นกรรม กรรมของประเทศชาติบ้านเมือง กรรมของมนุษย์ ที่ฝ่ายที่ไม่สนใจมีเยอะ ฝ่ายที่สนใจมีน้อย เคยคิดดูสิ ที่อยู่แออัดเจ็ดสิบเจ็ดสิบล้านแต่ผู้ที่พยุงพยุงแบกแบกแผ่นดินไว้ล้านเดียวอย่างเงี้ย ล้านหนึ่งแบกหกสิบล้านน่ะ คิดดูแล้วกันมันลำบากไหม มันก็ต้องมีสิ ต้องมีเหตุเพราะนั้นเหตุอ่ะเราก็ค่อยสร้างสร้างจิตสร้างใจเราแล้วก็สร้างพี่สร้างน้องสร้างเพื่อนร่วมโลกแล้วก็จะมี พลังช่วยแบกแผ่นดินต่อไป แบกประเทศไทยให้เกิดประเทศไทยที่ต่างงานด้วยบุญบารมีประเทศไทยที่ผ่องผ่องใส สกาว วาวไปทั่วโลก ด้วยความชุ่มเย็นด้วยความร่มรื่นด้วยความอุดมไปด้วยอะไรอะดินฟ้าอากาศข้าวข้าวปลาอาหารพืชผักนานาชนิดแผ่นดินเล็กๆเท่าขวานทองเท่ารูปขวานแต่ท่านเรียกให้ว่าขวานทองแม่ให้ฉายาประดับเพชร แม้ว่าประเทศไทยเรานี่ขวานทองก็จริงแต่ประดับเพชรฉะนั้นเราจะต้องพยุง ชาติบ้านเมืองแผ่นดินไทยที่พระพุทธเจ้าทรงเมตตามาประดิษฐานแล้วมาเอาประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งการเผยแผ่แห่งธรรมะ ธรรมะออกจากประเทศไทยพระอรหันต์ออกจากประเทศไทยพระอรหันต์เกิดที่ประเทศไทยพระอรหันต์แผ่ออกไปหลายประเทศ ก็เป็นถึงถึงไม่ถึงขั้นอรหัตตมรรคอรหัตผลแต่ก็เป็นผู้ที่บรรลุธรรมขั้นช่วยมนุษย์ได้ แต่เราไม่บังอาจว่าท่านไหนท่านไหน แม่ถึงพูดถึงองค์หลวงปู่ชา ท่านก็ถ่ายทอดไว้พระฝรั่งท่านก็เป็นคนต่างชาติท่านก็มาศึกษาถึงได้มีสาขา พุทธศาสนาเผยแผ่คำสอนพุทธองค์ถ้าแม่จำไม่ผิดก็สามร้อยกว่าสาขาป่านนี้ไม่ใช่สี่ร้อยแล้วเหรอนี่แหละค่ะไปหลายประเทศหลายประเทศก็เพราะอะไรไปจากประเทศไทยไหมพระองค์เอาประเทศไทยเป็นประเทศที่จะเผยแผ่พระศาสนาทีนี้เราต้องรักษาประเทศไทยทุกคนช่วยกันรักษาก็คือช่วยกันรักษาศีลนี่แหละช่วยกันปฏิบัติปฏิบัติช่วยกันประพฤติช่วยกันทำหน่อยอย่าอย่าปล่อยปละละเลยอยู่กับธรรมชาติทุกคนก็อยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติมีกำลังมากกว่าให้โอกาสธรรมชาติมากกว่าให้ ดูแลธรรมชาติมากกว่าดูแลจิตใจดูแลร่างกายที่เป็นฝ่ายธรรมชาติมากกว่าแต่ไม่ขืนใจฝืนจิตถือศีลรักษาศีลภาวนาไม่รักษาจิตรักษาใจเสริมจิตเสริมใจสร้างจิตสร้างใจให้มันมีคุณธรรมศีลธรรมให้มันมีการปล่อยวางไม่วางอย่างก็วางอย่างมันมันไม่ได้ทำพอไม่ทำจิตมันเลยเป็นธรรมชาติมันเลยมันเลยบ้านเมืองเลยเดือดร้อนเพราะว่าจิตแต่ละดวง ที่มันไม่มันอยู่ธรรมชาติเยอะจัดแต่จิตที่เหนือธรรมชาติมันน้อยมากมันเลยวุ่นวายเขาก็เลยเบียดเบียนเขาก็เลยจะยึดประเทศเขาก็เลยจะยึดศาสนาเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะเอาประเทศไทยแต่เนี่ยที่แม่บอกละ สมเด็จพ่อมาประดิษฐานที่ที่ที่วัด ภูเขาทอง วัดวัดวัดสะเกต ที่เขาเขาเรียกวัดภูเขาทองมั้งนะวัดสะเกตอยู่ กรุงเทพนะ นั่นแหละ รัชกาลที่ห้าเขาให้รัชกาลที่ห้ามาพระบรมสารีริกธาตุอยู่ในพระอบที่เขาขุดขุดเจอประเทศอินเดียขุดเจอไม่กล้าเอาไว้ ไม่มีกล้าเอาไว้ รัชกาลที่ห้าเราไปไปรับมาเขาให้อะแล้วก็นี่แหละอยู่ประเทศไทยนี่แหละเป็นนั้นแม่ถึงว่าพระอรหันต์พระศาสนา ปักหลักที่นี่แล้วออกเผยแผ่สู่โลกออกไปจากที่นี่นะแล้วทีนี้พวกเราอ่ะเสียโอกาสไหมพวกเราพลาดโอกาสกันไหมพวกเราพลาดท่ากันไหม พวกเราเสียเสียรู้กันไหม ไม่มีใครค่อยค่อยค่อยทำแต่เขาทำนะทำทำบุญอามิสบูชาเขาทำตึมๆคนไทยเราศรัทธาแต่มันอ่อนอ่ะมันช่วยได้แต่เดี๋ยวก็หมดมาชาติใหม่มาใช้เดี๋ยวก็หมด แต่ว่าถ้าปฏิบัติไม่โกรธไม่โลภไม่หลงใครทำมั่งไม่ทิฏฐิมานะอัตตาตนตนไม่มีมานะมีใครทำมั่งทำพวกนี้เท่านั้นเองไม่ได้ทำอะไรถ้ามาปฏิบัติตรงๆไม่ได้ก็อย่าอย่ามีโรค